แม่คือแม่ แอน ทองประสม กับลุคเรียบหรูสุดคลาสสิกในงานนิวยอร์กแฟชั่นวีค 2024 Stunning เปิดลุคของคุณแอน ทองประสมสำหรับเข้าร่วมเป็นแขกฟรอนต์โรชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชัน Spring 2024 จาก Ralph Lauren ณ The Brooklyn Navy Yard งานนี้สมกับเป็นแม่ดูดีแบบตะโกนในลุคสุดคลาสสิก Henri Floral Jacquard Cocktail Dress จับคู่กับสเวตเตอร์คอเต่าสีดำ ทั้งหมดนี้จากซีซั่นล่าสุด และปังไม่หยุดงานนี้แม่กระทบไหล่ A-list เซเลบริตี้คนดัง อาทิ Diane Keaton Rachel Brosnahan Julianne Moore James Marden Amanda Seyfried Krystal Jung Ayami Nakajo Mindy Kaling และ Li Bing Bing เครื่องหมายสี่เหลี่ยม RLSP 24 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม NYFW เครื่องหมายสี่เหลี่ยม RL Collection @ralphlauren แม่คือแม่ แอน ทองประสม กับลุคเรียบหรูสุดคลาสสิกในงานนิวยอร์กแฟชั่นวีค 2024 Stunning เปิดลุคของคุณแอน ทองประสมสำหรับเข้าร่วมเป็นแขกฟรอนต์โรชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชัน Spring 2024 จาก Ralph Lauren ณ The Brooklyn Navy Yard งานนี้สมกับเป็นแม่ดูดีแบบตะโกนในลุคสุดคลาสสิก Henri Floral Jacquard Cocktail Dress จับคู่กับสเวตเตอร์คอเต่าสีดำ ทั้งหมดนี้จากซีซั่นล่าสุด และปังไม่หยุดงานนี้แม่กระทบไหล่ A-list เซเลบริตี้คนดัง อาทิ Diane Keaton Rachel Brosnahan Julianne Moore James Marden Amanda Seyfried Krystal Jung Ayami Nakajo Mindy Kaling และ Li Bing Bing เครื่องหมายสี่เหลี่ยม RLSP 24 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม NYFW เครื่องหมายสี่เหลี่ยม RL Collection @ralphlauren.